ซิวสวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันในเกม เกมชื่ออะไรผมก็ไม่แน่ใจอ่านชื่อภาษาอังกฤษไม่ออกนะครับผม เป็นเกมเกมคล้ายๆแกเกม Garry's Mod ในคอมนะครับ แต่รู้สึกว่าแบบมันจะมีอะไรแบบเยอะกว่าอะไรประมาณนี้นะครับ skin เป็นทหาร heavy มา อย่างนี้เลยแล้วกัน มา มีด่านไหนบ้าง ขอเอาด่านหญ้าปกติธรรมดาแล้วกัน ด่านกว้างๆปกติ easy easy โอเคเข้ามาในด่านแล้วนะครับผมโอ้ของเหมือน Garry's Mod อยู่นะ มีพวกปืนพวกอะไรไหมมีมีมีอยู่ มีอันนี้แล้วนี่คืออะไรอะถังระเบิด นี่ลบโอ้ลบลบเป็นการลบ อันนี้คือช้างระเบิด เอกตาย ตาย เฮ้ย มีของอัปเดตใหม่ด้วย อะไรนะเตียง ใครเขานอนอย่างนั้นกันวะ ใครเขานอนอย่างนั้น มอไซค์เยอะมอไซค์โอ้โหดูดิโคตรเฟี้ยวแอลว้าว massage What's up sky ลบไกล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 ได้ไหมไม่ได้เว้ยเหมือนอันนี้เป็นเอาไว้ลบใช่ไหมชึบเหมือนเกม Garry's Mod ปกติมีปืนมีอะไรให้เล่นกัน โอ้โห ของเยอะมากปัจจุบันอ่ะ คือเกมนี้มีอัปเดตใหม่ครับ ของก็เลยแบบเยอะมาก ดูของดิอืมอืม แล้วไอ้ประตูมันหายไปไหนวะ เออ เออหายไปไหนวะประตู ประตู ประตูหาย ตอนกลางคืน มันจะมีซอมบี้โผล่มาครับมาวะ Minecraft วางระเบิดไว้ วางระเบิดไว้ ระเบิดเจียบอันนี้ อันนี้ระเบิดเจียบ ตอนตาย โอ้ ดูดิ เกมนี้มันจะคล้ายๆเหมือน Garry's Mod ถ้าได้ยินเสียงแบบนี้ก็ อะไรล่ะ เปิด เปิดตู้เย็นได้ปะ เปิดบ่ได้ มันเปิดไม่ได้ แล้วผมเกิดตรงไหนแล้วเนี่ย โอ้ ของอยู่ตรงนั้นกับจุดนี้ ช่างมันก่อน ล้มแม่ง ทีวี เป็นทีวีผู้ใหญ่บ้านเลยไป ชึบ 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 นี่ นี่ ไหนดูดิว่าเขาจะประกาศอะไร เป็นท่าอะไรต่างๆมากมาย มีท่าโพสไหม มี อ๋อ คอมเมนต์อะไรประมาณนี้ รีเซ็ต รีเซ็ตตัวเองให้ตาย อ๋อ สำหรับคลิปนี้ เอ้ย มันมีแอปเป็นไหม save map ได้ด้วย save map ได้ด้วย อันนี้มันแตกต่างกับจาก Garry's Mod ไหมวะ ไม่เคยเล่น Garry's Mod ด้วย ไปคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม เปลี่ยนภาษาได้ด้วย คลิปนี้จบไปเพียงเท่านี้ ถ้าอยากให้ดูคลิปอะไร หรือให้ทำคลิปอะไรใหม่ๆ อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วย สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย